ขอถวายความเคารพมายังพระเถรานุเถระเจริญพรท่านผู้ ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึง ต่อไปเมืองไทยจะเมาทั้งเมืองก็คือเรื่องกัญชา ท่านทั้งหลายดูเว็บไซต์ของวัดเสาชิงช้า ลองเปิดดูเว็บไซต์วัดเสาชิงช้าที่พระครูปรัชวัฒนดิลกคุณ พระครูสุภาพได้ทำเอาไว้ ก็จะรู้รายละเอียด และปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร ก็จะเห็นว่าพิษภัยกัญชานั้น ลามระบาดไปทั่ว บ้านนี้ปลูก10 ต้นเอาไปรวมขายให้บ้านนู้นแล้วก็ปลูกใหม่10 ต้น10 ต้น10 ต้น ผลิตผลของกัญชา มันจะมากมายมหาศาลเท่าไหร่นอกจากนั้นแล้วยังมีโฆษณา มีการประชาสัมพันธ์มีการจัดงานกัญชาอีกมากมาย ซึ่งเป็นการลงทุน ทุกอย่างผลิตภัณฑ์กัญชากัญชากัญชา เพราะว่ากรุงเทพมหานคร มีภาษิตว่าทำงานทำงานทำงาน นี่คนไทยทุกวันนี้ภาวนากัญชากัญชากัญชา อาตมาจึงอยากจะบอกว่า จึงอยากจะหัวเราะท่าน ด้วยความชุ่มชื่นใจนะ กับความสำเร็จ จะหัวเราะงี้ ฮ่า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  เสพกัญชาชุ่มชื่นใจ เมืองไทยเอ๋ยคนไทยศิวิไลซ์ยิ่งหนักหนา เมืองไทยคนไหลนองเพราะขายบ้องและกัญชา ตาหวานกันทั่วหน้าต่างชาติมารวมร่วมวง ขนมและอาหาร ผสมผสานดอกใบผง กินไปให้เหมือนงงกูอยู่ไหนใครบอกทีกูอยู่ไหน เมาแล้วนี่ ใครบอกที เห็นหมูตัวเท่าช้างเงาจางๆเห็นเป็นผี นอนเกลื่อนปฐพีขี้เกียจงานคร้านทำกิน ประสาทสารมึนเมาเข้ามาฆ่าปัญญาสิ้น เห็นนกหกโผผินเป็นเครื่องบินทิ้งปรมาณู ขับรถบนถนนคดเคี้ยวจนคล้ายดังงู คอยดูและตามดูผลพวงแห่งแหล่งกัญชา เอาอย่างนี้ ให้รัฐมนตรีทุกทั่วหน้า ตั้งบ้องเสพกัญชาในสภาเสพเข้าไป จะได้เลื่องลือชื่อ เมืองไทยคือแหล่งผลิตใหญ่ กัญชาพาชาติไทยให้รุ่งเรืองดังเมืองสวรรค์ กัญชาพาชาติไทยให้รุ่งเรืองดังเมืองสวรรค์ ดูเสียงคนขี้เมาก็แล้วกันท่าน เพราะฉะนั้น ท่านลองดูผลพวงกันต่อไปก็แล้วกันและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า มติมหาเถรสมาคม ได้ออกมาแล้วว่าให้มีการ กล่าวเตือนควบคุมพระในวัด นอกจากนั้นแล้ว ท่านทั้งหลายก็ควรจะ ระมัดระวังคนในครอบครัวของท่าน จะกินอะไร ก็ต้องระวังเพราะว่าการแพ้ สารที่อยู่กัญชานั้นเป็นอันตรายแล้วทุกอย่างมัน จะตามมานี่เป็นผลร้าย ของประเทศที่ แหล่งผลิตกัญชาของโลก